อุตสาหกรรมอันหนึ่งในประเทศจีนก็คือเรื่องเกี่ยวกับเครื่องดื่มครับ ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปประมาณสักสิบปีก็ต้องบอกว่าคนที่โด่งดังที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็น Starbucks ครับแต่วันนี้ไม่ใช่แล้วนะ Starbucks หรือว่าเชนร้านกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกสัญชาติอเมริกันเนี่ยได้ประกาศขายหุ้นครับกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สี่พัน ล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะครับในจีนเพื่อหาพันธมิตรท้องถิ่นเข้ามาสู้กับศึก
หมอนสุขภาพ Temsoft รุ่น ทรี ดี Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ ซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ
เครื่องดื่มในจีนนะครับถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็ต้องบอกว่า ต้องมองแบบนี้ครับว่าปัจจุบันส่วนแบ่งของ Starbucks เนี่ยค่อยๆหดตัวลงครับในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยสัดส่วนอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือลดลงมาแล้วนะแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเหลือเพียงแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็ต้องบอกเลยครับว่าสัดส่วนหรือว่าส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยมันค่อยๆย่อตัวลงย่อตัวลงนะครับแล้วก็การแข่งขันด้านราคาก็ดูเดือดมากยิ่งขึ้นครับสงครามราคาจากคู่แข่งท้องถิ่นเนี่ยก็สูงมากขึ้นใครไปจีนก็คงเห็น Luckinลัก Luckin Coffee ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะผมเรียกว่า Luckin Coffee แล้วกันก็มีจำนวนที่มากกว่า Starbucks ถึงสามเท่าครับก็ต้องบอกเลยครับว่า สองหมื่น กว่าสาขาเป็น Luckin นะแล้วก็ยังมีร้านชาจีอีกใช่ไหมแล้วก็ร้านโอ้โห ทั้งชาทั้งกาแฟเต็มไปหมดเลยนะต้องบอกครับว่ายอดขายของ Starbucks เองก็ย่อลงครับเฉลี่ยต่อบิลก็ตกลงมาประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มันก็ทำให้เห็นถึงความอ่อนแอของ สภาวะเศรษฐกิจในจีนครับผู้บริโภคขาดความเชื่อมั่นหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีทางเลือกอื่นนะเลือกร้านอื่นก็ได้นะครับทีนี้ Starbucks เองก็ ไปร่วมมือกับบริษัทที่ชื่อว่าผัวยี Capital นะหรือว่าถ้าอ่านแบบภาษาอังกฤษก็อ่านว่า Buy You นะ Boy You นะแต่ว่าถ้าออกแบบจีนก็ผัวยีนะก็เป็นบริษัทฮ่องกงครับเขามา ทำการร่วมกันนะโดยผัวยีเนี่ย เอ่อ เขาถือหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Starbucks ถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ จะนำเงินในการระดมทุนครั้งนี้นะในการขายหุ้นหรือว่าระดมทุนครั้งนี้เนี่ยไปเปิดสาขาใหม่ในจีนกว่าอีก สองหมื่น สาขานะปัจจุบันก็มีไปแล้ว แปดพัน ก็จะเอ่อเปิดเพิ่มอีกให้ถึง สองหมื่น สาขาเพื่อจะสู้กับ Luckin นั่นเองนะแนวโน้มของธุรกิจต่างชาติในจีนก็ต้องบอกว่าตอนนี้ยากมากๆเพราะว่าคนจีนเองก็ชาตินิยมนะเลือกซื้อเลือกใช้หรือว่าเลือกช้อปปิ้งกับบริษัทในจีนด้วยกันนะครับทำให้แบรนด์อเมริกันเนี่ยต้องปรับโครงสร้างครั้งยิ่งใหญ่ในจีนนะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใหญ่ๆอย่าง McDonald's นะ เค เอฟ ซี Pizza Hut Uber Amazon ต่างๆพวกนี้นะก็ต้องปรับตัวครับไม่อย่างนั้น ก็จะมีปัญหา ไม่สามารถที่จะทำธุรกิจในจีนได้นั่นเองนะก็ต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้จีนมาแรงเนาะแล้วก็ในประเทศไทยเราก็จะเริ่มเห็นร้านเชนจากจีนทั้งหลายเริ่มเข้ามาในไทยมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นข้อดีของผู้บริโภคแล้วกันได้เอ่อเรียกว่าสินค้าจากต่างประเทศเพิ่มเติมเข้ามานะแต่ว่ามันก็ทำให้การแข่งขันดุเดือดมากยิ่งขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าธุรกิจในไทยไม่สามารถปรับตัวได้เนี่ยผมว่ามันก็ลำบากนั่นเองเนาะ คุณทัชชี่แซวมาลักกินขโมยกินอ่ะก็ประมาณนั้นนะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าลักกินเนี่ยเขาเขาดังจริงๆนะใครเคยไปจีนไม่เคยดื่มลักกินเนี่ยก็ถือว่าเหมือนไปไม่ถึงจีนเนาะอ่ะยังไงคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าคิดเห็นยังไงครับกับเอ่อเชนในจีนแล้วก็เชนในอเมริกาที่กำลังถูกจีนเอ่อแซงขึ้นมาเนาะก็เดี๋ยวต้องมาดูกันต่อถ้ามีข่าวเรื่องราวแบบนี้ก็จะมาอัปเดตแล้วกันส่วนใครที่ลงทุนในจีนก็น่าจะเอ่อลองสังเกต ร้านอาหารพวกนี้นะเพราะว่าที่เป็นเชนพวกนี้เนี่ยก็มาแรงมากขึ้นจริงๆครับ มาถึงเรื่องที่สามครับ
หมอนสุขภาพ Temsoft รุ่น ทรี ดี Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น หรือปวดต้นคอ หมอน ทรี ดี Orthopedic จาก Temsoft ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับสรีระแบบ Ergonomic ช่วยลดการตึงของต้นคอ และทำให้หลับลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรม Cooling Genesis ที่สามารถดูดความร้อนออกจากศีรษะ และทำให้การนอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเพิ่ม Deep Sleep ได้สูงสุดอีก สี่สิบห้า นาที ด้วยดีไซน์ที่โค้งเว้ารองรับสรีระของศีรษะและต้นคอ ไม่ว่าจะเป็นการนอนแบบหงาย ตะแคง หรือนอนคว่ำ ก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลับลึกได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ